มันดูไม่ดีไหมคะ
ครับ
จะดูไม่ดีอะไรครับผู้จัดการทำงานในเล้าบอกทำนั่งตักดูไม่ดี
เอาผู้จัดการจำเป็นต้องนั่ง
ไม่ก็ต้อง
แค่นั่งตักเองครับผมไม่ได้ไปละล่าละล้วงอะไรคุณนี่
มันไม่ได้ดิมันดูไม่ดี
ทำไมนั่งคนอื่นมา
อะไรไม่เคยนะ
อ้าวของแฟนไง
ก็ไม่ได้นั่งตักนะคะ
อ้าว ก็คุณนั่งตักผมเป็นคนแรกก็ดีนะเพราะผมก็ ยังไม่เคยมีใครนั่งตักเหมือนกัน
อ๋อดีเหรอ
ดีครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับถ้าชนะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณอ่ะจูบที่หัวใจบนที่ผมกันไปแล้ว
อืม ครับผม
เดินบนดินไหน
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เฮียหัวหน้าแก๊งเรียวเซนมาอยู่กับเราที่แม่งเป็นประวัติการณ์ที่โคตรน่าค้นหา เฮียเรียว
อันนี้หัวหน้าแก๊งหรือหัวหน้าแก๊งหรือเจ้าของค่ายเพลงอะแบบ
ไม่ขนาดนั้นครับบอส
แม่งโคตรภูมิใจอะ ทำแก๊งมาตั้งนานนะเฮีย มีคนดีๆมาอยู่กับเรา คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นโนหนึ่งของมัลติเวิร์ส
โอ้
พูดแล้วก็รู้สึกดีใจ
เขาเรียกว่ามันจะนี่ครับดึงดูดนะครับบอส พูดดิ
ดึงอย่างเดียวได้ไหมครับไม่ดูดได้ไหมดึงอย่างเดียวได้ไหมไม่ดูดได้ไหมครับดึงอย่างเดียวได้ไหม
ดีดึงดูดดึงดูด
เป็นดูดแล้วเป็นคนอื่นได้ไหมครับคนอื่น
ได้ครับ อยากดูดก็บอกได้เลย
อยากดูดเหรอครับน้องคิวอยากดูดเหรอ
ไม่หมายถึงว่าดึงดูดกันแบบ
อยากดูดใช่ไหมครับผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ถ้าอยากดูดอะ
นั่นเด็ก
เออสองสาม เออวันนี้พี่กันแต่งแล้วแบบ
พรุ่งนี้
มันเนี่ยขาด
พบกัน แข่งด้วย
อ่ะ
มาเร็วๆนะครับผมบอกก่อนนะ
อันนี้คือ บอสบอกสล็อตไม่เต็มแล้วเราไปสู้เขาได้เหรอครับ
อ้าวสล็อตพิเศษเต็มอะ
อ๋อ
จริงๆแก๊งมันเต็มอยู่แล้วครับ
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
ทำ
ผมฝากเอาคนเข้าแก๊งเอาคนเข้าแก๊งด้วยนะครับ
เฮ้ยพรุ่งนี้แล้วนี่หว่า
พอดีว่าเขามาจากโนหนึ่งครับโนหนึ่งมัลติเวิร์สครับรู้จักปะ รู้จักคิวลีดครับคิวลีดอะ คิวลีดอะประธานหลิวเซนนะครับ ถ้าสมัยก่อนที่เขาเดินอยู่ในสมาพันธ์นี่คงจะมีแต่คนเดินก้มหัวให้อะ ก็คงจะไม่แปลกหรอกที่เขาจะมีคนเคารพและบูชาขนาดเนี้ย ขอบคุณมากนะที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ดีใจอย่างสุดซึ้งเลยครับ
บอส ผมเป็นเกียรติมากกว่าครับที่ ได้เดินตามได้แบบใส่สูทใส่ชุด21ครับ
ชีวิตหนึ่งอะ
วันออฟ 21อ่ะ
ชีวิตหนึ่งได้หัวหน้าแก๊งโหดๆมาอยู่ก็ภูมิใจครับ ดีใจมาก
ครับบอส
มันเหมือนมิติที่เคยวาดไว้ครับแต่ว่ามันแบบมันวาดต่อไม่จบอะครับ มีน้องคิวมาช่วยวาดต่อ
ก็เดี๋ยวก็ว่าไปด้วยกันกันนะครับ
มันจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายครับ
Road of 21ครับเส้นทางสู่
That's way ครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณอ้าวคุณยืนฟังอะไรครับเนี่ย
ครับ ก็หน้า TC ก็ต้องยืนอยู่แล้วค่ะ
คุณรู้จักป่ะครับรู้จักมัลติเวิร์สป่ะครับรู้จักเรียวเซนมัลติเวิร์สป่ะ
ครับผม
ไม่รู้จัก
อ๋อเขาดังอยู่ใช่ไหมครับ ดีครับเพราะว่าแก๊ง
แย่ๆเยอะครับบอสไม่ต้องพูดเดี๋ยวา เรื่องไม่ดี
ได้คนสั่งการมาแล้วก็ได้คนคุม fight มาแล้วก็ได้คนชุบมาแล้วก็ได้คนที่มี trick ที่โหดที่สุดใน FiveM ครับผมรู้สึกภูมิใจมากเลยกับคนนี้
อืม
เดี๋ยวฝากเอาเขาเข้า slot super VIP นะครับ
ครับผม
เห็นได้ข่าวว่าชุบเกิดร้อยด้วยครับคนนี้ เวลาแทงใครก็แทงตายพังเลยอะ แล้วเวลาแทงตายเขาแบบ
อืม
ตาย
อืม
เสียงดังด้วยครับ
เดี๋ยวรอฟังเสียงคอไฟพรุ่งนี้เลยค่ะ
โอ้โหไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังครับน้องจำไว้ครับคิวลีด
ขอลั่นๆค่ะขอลั่น
ขอลั่นถ้าลั่นกว่านี้ก็คงจะต้องไปเจอกันแล้วล่ะครับ
ๆหึ
ไปเจอกันในสนามครับผม
อ๋อครับครับเดี๋ยว
คิดอะไรครับเนี่ยคิดอะไรเนี่ยคุณทะลึ่งตลอดเลยนะคุณเจอผมเนี่ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ ใครเอ่ยคิด
รู้จักตัวแข่งมาครับตัวแข่ง15 15ที่เขาบอกว่าโหดอะโหดืๆอะ
อ ม
ที่เล่นสนับอะครับชุบอย่างเดียวเลยอะ
อืมอืม
สนับด้วย
เล่นสนับต่อยต่อยทะลุกำแพงเลยครับเห็นว่าต่อยต่อยฝั่งตรงข้ามทะลุไปเลยอะไม่รู้ว่าหาศพเจอยังตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอดูเลยค่ะเดี๋ยวรอดู อ๋อ
จะมีภาพไม่ตรงบ้างครับ
คือคนอย่างเขานี่ถ้าสมมุติว่าใครได้เข้าไปเอ้ยใครได้เขาเข้าไปในแก๊งเนี่ยน่าจะเป็น วาสนาแก๊งอะครับ
อืม
ครบเครื่องครับขับรถก็โหด
อืม
ลูกก็
ในกีฬาผมก็ท็อปตลอด
แบบครอบครัวเขานี่ ครอบครัวเขาตระกูลแบบตระกูลดังด้วยนะครับ สืบสานเอ้ยสืบสานทายาทได้ดีมากเลยคนนี้แต่ว่าลูกของเมียคนไหนนะครับ
อ่า
ชื่ออะไรนะครับ เพลินจิตป่ะครับใช่ไหมเพลินจิตน่าจะลูกของคุณเพลินจิตลีโอพาร์ด
ไม่ใช่
อ๋อแต่น้องใช้นามสกุลแม่เนาะ
บอสก็พูดเกินไปครับไม่ต้องพอแล้วบอสเดี๋ยว จะดีเกินไป
<coughs> เดี๋ยวฝาก
รอดูเดี๋ยวรอดู
เนื้อฝากตัวเขาด้วยนะครับคุณ TC
ได้ครับ
ก็ถ้าได้คุณดูแลเขาเป็นก็มันก็จะเป็นอย่างดีเลยแหละ
หึ
ได้ดูแลเขาไง
อ๋อก็ดูแลแกงก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วค่ะ
เอา
อืม
แล้วผมพูดอะไรเกินเลยเหรอครับ ทำไมจะปฏิเสธทุกเรื่องเลยเหรอครับ
ก็ไม่นะ
เขาบอกว่าคนยิ่งปฏิเสธเนี่ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ยิ่งแบบยิ่งน่าโดนนะครับ
โดนอะไรคะ
เพิ่งสัง
อะไรนะครับเมื่อกี้สังเกตอะไรนะสังเกตอะไรนะครับ
อ๋อไม่ได้เพิ่งสังเกตว่าบอสใส่เพชรเบตโตมากเลยที่คอ
ไม่หรอกครับไม่ได้ใส่ครับอันนี้เพชรปลอมครับ แต่ว่าเอ้ยมีเครื่องตรวจปะมาตรวจเลยแต่ว่าเป็นเพชรปลอมนะครับ
ถามเรื่องแผลที่หน้าดีกว่าครับผมว่า
แผลที่หน้าบอสได้โดนอะไรครับเนี่ยเพิ่งเห็นเลย
อืมจะดีเหรอครับน้องคิว
ปกติผมไม่ค่อยเห็นบอสได้แผล
คือมันก็เป็นบทพิสูจน์สุดท้ายที่ผมต้องพิสูจน์กับตัวเองครับ ก็คือวันที่ผมต้อง ก้าวขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ครับผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะเป็นรุ่นใหญ่ในวัดดาวครับ อ้าว
ก็คือมันแผลชกต่อยแผลแบบสงครามที่อะไรพวกนี้นักเลง
คือมันเป็นแผลที่แบบทุกคนในวัด ให้การยอมรับอะครับแล้วเขาก็ยอมรับผมมาตลอดอะ เพราะว่าหลอดเธอมาตลอดอะครับเพราะผมรักเธอมาตลอดอะครับน้องคิว ทีนี้พอผมไปเจอเขาใช่ไหมเจอพี่เนปุ๊บพี่เนเขาเรียกผมมาเฮ้ย โกแจ็ค เฮ้ย ทางเลือกสุดท้ายของเองแล้วเว้ยน้อง คือเนี่ย เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเองอะ ทำให้พี่ดูหน่อยเดี๋ยวพี่จะให้เองเป็นรุ่นใหญ่ก้าวสู่สังคมใหม่ๆเว้ยน้อง เออ ผมก็รับเลยแล้วผมก็กรีด กรีดซะทีนี้ ดอกแรกไม่เข้าไงหนังเหนียวหนังเหนียว พอครั้งที่สองปุ๊บ เริ่มละ เขาบอกว่า ถ้าอยากจะเป็นรุ่นใหญ่ต้องบรรจงกรีดด้วยน้อง ผมก็เลยแบบเอามีดแบบมีดโกนอะ เริ่มเลยหักครึ่ง แกะซองแล้วหักครึ่ง ทีนี้หักครึ่งแล้วไงต่อใช่ไหมผมก็ทิ้งครึ่งหนึ่งออกไปเพราะว่าผมใช้ครึ่งเดียว ผมก็เริ่มเลย ปึ๊บ เริ่มเข้าแล้วผมก็พี่เนยครับพี่ผมได้แล้ว พอได้ไหมครับพี่เขาบอกเอ้ยลึกกว่านี้น้องสัก2 เซน เออผมก็เลยกรีดต่อครับ2 เซน ทีนี้พี่เนยก็บอกเอ้ยเออเงี้ยได้แล้วเดี๋ยวไปกับพี่เลยน้องไป แล้วเขาก็ยอมรับผมเป็นรุ่นใหญ่แล้วครับแล้วผมก็ต้องเป็นแผลเป็นตอนนี้เป็นแผลยังไม่เป็นครับแผลสดอยู่ตกสะเก็ดติดพลาสเตอร์อยู่ครับ อ้าว
Study all of your opponents. Was that something you saw in your studies?